ณ เมืองใหญ่ที่รุ่งเรืองด้วยการค้ามีหญิงสาวนางหนึ่งชื่อว่าดาว นางเป็นแม่ค้าขายขนมไทยอยู่ในตลาดแม้จะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนแต่ดาวเป็นหญิงขยันขันแข็งซื่อสัตย์และมีน้ำใจนางไม่เคยน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาเชื่อมั่นว่าความดีและความเพียรพยายามจะพานางไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ในอีกด้านหนึ่งของเมือง คุณหลวงพบชายหนุ่มรูปงามผู้เป็นทายาทคนเดียวของตระกูลมหาเศรษฐีบ้านของเขาเป็นที่เคารพนับถือของผู้คนฐานะร่ำรวยและทรงอิทธิพลในแวดวงการค้าพ่อแม่ของเขาหวังให้ลูกชายแต่งงานกับหญิงสูงศักดิ์เพื่อเสริมบารมีของตระกูล วันหนึ่งขณะที่คุณหลวงพบเดินทางผ่านตลาดเพื่อสำรวจเส้นทางการค้าของครอบครัวเขาได้พบกับดาวหญิงสาวที่ยืนขายขนมอย่างตั้งใจเขาสังเกตเห็นว่าดาวไม่เพียงแต่มีรูปร่างงดงามหากแต่ยังมีแววตาเปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นและจิตใจที่งดงาม วันเวลาผ่านไปคุณหลวงพบเริ่มแวะเวียนมาที่ตลาดบ่อยขึ้นทุกครั้งที่มาเขาจะแอบซื้อลูกชุบขนมที่ดาวทำได้อร่อยเป็นพิเศษทั้งสองเริ่มคุ้นเคยและผูกพันกันลึกซึ้งขึ้นจนในที่สุดก็เกิดเป็นความรัก แต่เมื่อข่าวนี้ไปถึงครอบครัวของคุณหลวงพบทุกอย่างกลับไม่ง่ายเช่นที่ทั้งสองคิด พ่อแม่ของคุณหลวงพบโกรธจัดพวกท่านเห็นว่าดาวเป็นเพียงหญิงชาวบ้านธรรมดาไม่มีตระกูลหรือทรัพย์สินใดๆที่คู่ควรกับลูกชายพวกเขาตัดสินใจขัดขวางความรักครั้งนี้ให้ถึงที่สุด คุณหญิงแขมารดาของคุณหลวงพบเป็นหญิงผู้เย่อหยิ่งและถือศักดิ์ศรีนางประกาศว่าหากลูกชายยังดึงดันจะแต่งงานกับแม่ค้าต่ำต้อยนางจะตัดเขาออกจากกองมรดกทันที นางพยายามจับคู่เขากับคุณหญิงวาดบุตรีของตระกูลขุนนางผู้สูงศักดิ์หญิงสาวที่เพียบพร้อมไปด้วยกิริยาและฐานะ ขุนวินิตพ่อค้าใหญ่แห่งเมืองผู้เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับครอบครัวคุณหลวงพบแอบมีความแค้นกับครอบครัวของดาวเพราะพ่อของนางเคยขัดขวางแผนการฉ้อโกงของเขาในอดีตขุนวินิตไม่ต้องการให้ดาวได้ดีจึงร่วมมือกับคุณหญิงแขวางแผนใส่ร้ายดาวทำให้ดูเหมือนว่านางมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม และอาจเป็นเพียงหญิงที่หวังทรัพย์สินของคุณหลวงพบ ไม่นานนักข่าวลือเกี่ยวกับดาวก็แพร่สะพัดไปทั่วเมืองบ้างว่าเธอเป็นหญิงที่หลอกลวงบ้างว่าเธอมีอดีตที่น่าสงสัยแม้ดาวจะพยายามอดทนและพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเองแต่กระแสสังคมก็ยิ่งตอกย้ำความลำบากของนาง เมื่อคุณหลวงพบทราบเรื่องข่าวลือเขาไม่เชื่อสิ่งที่คนพูดแต่เพื่อปกป้องหญิงที่เขารักเขาตัดสินใจพาดาวออกจากเมืองและไปตั้งตัวใหม่เขาละทิ้งชีวิตที่หรูหรามาเริ่มต้นทำธุรกิจของตนเองเขาขายทรัพย์สินที่มีและลงทุนในกิจการค้าขายโดยมีดาวคอยเป็นกำลังใจและช่วยเหลือ ในขณะที่ทั้งสองกำลังสร้างชีวิตใหม่ขุนวินิตยังคงหาทางขัดขวางเขาส่งคนมาปลอมตัวเป็นลูกค้าและหลอกเอาทรัพย์สินของคุณหลวงพบไปแถมยังส่งนักเลงมาข่มขู่ให้พวกเขาออกจากตลาด แม้ว่าจะเผชิญกับอุปสรรคมากมายแต่ดาวและคุณหลวงภพไม่ยอมแพ้พวกเขาอาศัยความขยันและสติปัญญาค่อยๆพลิกสถานการณ์ให้ดีขึ้นพวกเขาสร้างกิจการขนมและการค้าให้เติบโตจนเป็นที่ยอมรับในตลาด เมื่อเวลาผ่านไปข่าวเรื่องความสำเร็จของคุณหลวงภพและดาวก็ไปถึงครอบครัวของเขาคุณหญิงแขเริ่มลังเลเพราะแม้ไม่มีสมบัติตระกูลคุณหลวงภพก็ยังสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตนเอง วันหนึ่งคุณวินิตพยายามใช้แผนสุดท้ายเขากู่เรื่องว่าดาวเคยเป็นหญิงคบชู้ในอดีตแต่ครั้งนี้คุณหลวงภพมีหลักฐานที่จะเปิดโปงขุนวินิตเขานำหลักฐานการฉ้อโกงของขุนวินิตออกมาเปิดเผยต่อหน้าเหล่าพ่อค้าใหญ่ในเมืองทำให้ขุนวินิตหมดอำนาจและถูกขับไล่ออกจากสังคม เมื่อเรื่องราวทั้งหมดถูกเปิดเผยคุณหญิงแขจึงยอมรับว่าดาวเป็นหญิงที่มีคุณค่าไม่ใช่เพราะฐานะของเธอแต่เพราะความอดทนความเข้มแข็งและความจริงใจของเธอ สุดท้ายครอบครัวของคุณหลวงภพยอมรับในตัวดาวและทั้งสองได้แต่งงานกันในพิธีที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความรักและความสุข คติสอนใจของเรื่องนี้ ความรักแท้ต้องผ่านการทดสอบอุปสรรคและการต่อต้านจากภายนอกอาจเข้ามาทำลายความรักแต่หากทั้งสองยึดมั่นในกันและกันพวกเขาจะสามารถก้าวผ่านทุกสิ่งได้ ฐานะไม่ได้กำหนดคุณค่าของคนดาวไม่ได้เป็นที่ยอมรับเพราะเธอร่ำรวย แต่เพราะเธอเป็นหญิงที่มีศักดิ์ศรีและต่อสู้เพื่อตนเอง ความดีและความเพียรพยายามเป็นสิ่งที่ไม่มีวันพ่ายแพ้แม้จะถูกใส่ร้ายและเจออุปสรรคมากมายสุดท้ายความดีงามของดาวก็ชนะใจทุกคน และนี่คือเรื่องราวของแม่ค้ากับมหาเศรษฐีนิทานที่สอนให้รู้ว่าแม้เส้นทางความรักจะเต็มไปด้วยขวากหนามหากมีศรัทธาต่อกันไม่มีอุปสรรคใดจะมาขวางกั้นได้